ทั้งคืนที่ฟ้าสว่าง แค่เธอและฉันทำตามเสียงหัวใจว่า ไปไหน มองคนที่เขารักกัน กี่หน้าหนาวที่ฉันต้องเดินโรแมนติกเพียงลำพัง
Fischer Amp Headphone Amp High End จากเยอรมัน วันนี้มาถึงที่ CT Music แล้วครับ มีมาให้เลือกกันถึง สาม รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกคือตัว Active Headphone Amp จะชื่อรุ่นว่า In Ear Stick รุ่นตัว Passive ก็จะเป็น Mini Body Pack ครับ ซึ่งตัวเล็กมากเลยนะตัวนี้ ส่วนตัวสุดท้ายก็เป็น Hardwire Belt Pack ตัวนี้จะเป็น Stereo ซึ่งเป็น Active เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูฟีเจอร์ดีกว่าครับว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรดี ไปชมกันเลย ตัว In Ear Stick นะครับ วัสดุก็จะทำมาจากอลูมิเนียม ก็เรียกว่าคุณภาพแข็งแรง ตัวล็อกครับก็จะอาจจะแตกต่างจากค่ายชื่อดังหลายๆค่าย ก็คือตัวนี้จะเป็นเหล็ก อ่า วิธีการแกะดูข้างในก็จริงๆมันเขาจะแถมอันนี้มาให้ด้วยครับ ตัว ที อาร์ เอส adapter สามจุดห้า เป็น หกจุดสามห้า เนาะ ก็สามารถใช้ตัวนี้กดได้เลย อ่า ข้างในเราก็จะเห็นตัววัสดุโครงสร้างเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงนะ รวมมาถึงตัว pot ตัว part ก็ดูมีความแน่น feeling ในการหมุน knob ก็เหมือนกันครับอ่า เรียกว่า part วัสดุที่ให้มาเนี่ยแข็งแรง ถ้าเกิดเราสังเกตเห็นตัวรู combo อันนี้ก็ของ Neutrik นะครับ เรียกว่าเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมดนตรีของเราเลย และภายในที่ยังมีฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวสวิตช์นะครับ ก็จะมีปุ่มปรับ Stereo Mono อยู่ตรงนี้นะครับอาจจะมีอีกตุ่มหนึ่งที่หลายคนสงสัย อ่า ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวปรับความดังให้เหมาะกับ headphone ซึ่งคนที่ใช้ In Ear เนี่ย บางตัวมันจะมีความดังมาก เราสามารถปรับให้เป็น low เพื่อให้ range ในการหมุน volume เนี่ย ความดังเบามันมีจุดที่ใช้งานได้เหมาะสม ชิปที่ประกอบอยู่ในบอร์ดนี้ครับ เป็นชิปจากค่าย Burr Brown เรียกว่าเป็นชิปชื่อดังในฝั่งอุตสาหกรรมเสียงเลย ฐานที่ใช้ครับก็เป็นขนาด สาม เอ มาตรฐาน Headphone Amp ซึ่งสิ่งที่แตกต่างจากค่ายอื่นก็คือตัวนี้มี แอล อี ดี ด้วย แอล อี ดี บอกสถานะแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่ ก็เรียกว่าบางทีเราชาร์จแบตมาเต็มบ้างไม่เต็มบ้างใช้งานเท่าไหร่ก็มีตัวนี้บอก ก็สามารถใช้งานได้สะดวกมากขึ้น และที่สำคัญตัวนี้ยังมีวงจร limiter ด้วยครับ ซึ่งจะช่วยป้องกันหูของคุณ บางทีเราอาจจะได้ยินเสียงที่ sound จริงๆอาจจะส่งมาสัญญาณแรงเกินไปทำให้เสียงในหูนั้นดังเกินไปหรือแตกพร่า ด้วยว่าตัวนี้มี headroom สูงมาก บางทีอาจจะได้ยินดังเกินไป ก็มีตัว limiter ควบคุมทำให้หูของคุณไม่ถูกทำร้าย หลายๆคนคงอยากฟังเสียงแล้วครับว่าเสียงตัวนี้เป็นไง เราก็เลยเอามาเปรียบเทียบกับค่ายดังอย่าง Behringer พี ทู ว่าสิ่งที่แตกต่างจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สิ่งที่แตกต่างครับระหว่างสองตัวนี้เลยก็คือตัวแชสซีมันเนาะ เราจะเห็นว่าตัวของ Fischer เนี่ยก็จะมีเหล็กที่หนากว่าประมาณนึงนะ เหล็กหน้า plate นะตัวนี้ก็จะอาจจะบางบางกว่านิดหน่อยก็โค้งงอได้ แต่ก็ยังมีความแข็งแรงอยู่ทั้งสองแบรนด์ อันนี้ก็โค้งงอได้นิดหน่อยเหมือนกัน ส่วนตัว part หัว combo เนี่ยตัวนี้เป็นของ Neutrik ตัวนี้เป็นของชุนเสงของจีน ซึ่งก็เป็นค่ายดังเหมือนกันนะ ก็แบรนด์จีนหลายแบรนด์ใช้ตัว pot นี้อ่าก็เรียกว่าเป็นมาตรฐานแหละ แต่คุณภาพก็คงสู้ Neutrik ไม่ได้ pot knob ที่ปรับ volume ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตเห็นด้านล่างเนี่ยตัว Fischer เนี่ยเหมือนจะมีบอร์ดซ้อนอยู่ด้านล่างอีกชุดหนึ่งนะ นั่นจะเป็นบอร์ดตัวปรับความดังที่เราใช้สวิตช์กดเนี่ยแหละ อันนี้จะไม่มีนะของ Behringer ส่วนการเชื่อมต่อวงจรอะไรวะก็เรียกว่าตามมาตรฐานอุตสาหกรรมครับ เรียกว่าโอเคเลย ตัวของ Fischer เนี่ยตัว part อะไรหลายๆอย่างหรืออย่างสายเนี่ยก็จะมีความหนามากกว่านิดหน่อย ถ้าเราสังเกตนะภายใน หลายๆคนคงอยากฟังเสียงแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบตัว In Ear Stick ของ Fischer กับตัว Behringer พี ทู ว่าเสียงที่เป็นอย่างไรมีความแตกต่างอะไรกันบ้างเราจะทดสอบด้วยเสียงจากพี่ๆวง No One Else นะครับ ก็คือเรียกว่าจะให้เสียงที่เป็นสถานการณ์จริงเนาะ เพราะว่าการเล่นดนตรีสดเนี่ยมันจะมี Dynamic Range ที่สูงกว่าการเปิดเพลงที่ Mastering มาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะได้เห็นความแตกต่างว่าการที่มี Headroom ที่สูงเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง
วันนี้เธอว่างหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นวันสำคัญ ก็อยากจะชวนแค่เธอมาอยู่ และอยากจะชวนแค่เธอเท่านั้น ปิดรับเรื่องราวทุกอย่างทั้งโลกจะมีแค่เธอและฉัน อยากไปที่ไหนที่มีแค่เธอ ถ่ายรูปตอนเพลอให้เธอทั้งวัน แค่อยากขอใกล้เธอสักวัน แค่เพียงนั่งฟังเรื่องเธอได้ไหม อยู่กับฉันทั้งคืนทั้งฟ้าสว่าง แค่เธอและฉันทำตามเสียงหัวใจ แค่มีเธอข้างๆในตอนตื่น แค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกัน นั่งมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือนหาย แค่มีเธอข้างๆให้ได้ยินเสียงที่เธอหายใจ แอบกระซิบเบาๆว่ารักเธอ แค่มีเธอฉันยอมหมดทั้งใจ วันนี้เธอว่างหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นวันสำคัญ ก็อยากจะชวนแค่เธอมาอยู่ และอยากจะชวนแค่เธอเท่านั้น ปิดรับเรื่องราวทุกอย่างทั้งโลกจะมีแค่เธอและฉัน อยากไปที่ไหนที่มีแค่เธอ ถ่ายรูปตอนเพลอให้เธอทั้งวัน แค่อยากขอใกล้เธอสักวัน แค่เพียงนั่งฟังเรื่องเธอได้ไหม อยู่กับฉันทั้งคืนทั้งฟ้าสว่าง แค่เธอและฉันทำตามเสียงหัวใจ แค่มีเธอข้างๆในตอนตื่น แค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกัน นั่งมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือนหาย แค่มีเธอข้างๆให้ได้ยินเสียงที่เธอหายใจ แอบกระซิบเบาๆว่ารักเธอ แค่ มีเธอฉันยอมหมดทั้งใจ กี่เดือนกุมภาที่ไม่เคยมีคนกุมมือ กี่เดือนมีนาที่ไม่ได้เจอคนมีใจ กี่เดือนกันยาที่ไม่มีกันได้พ้นผ่านไป กี่เทศกาลที่ฉันต้องเหงาคนเดียวอย่างนั้น กี่ปีแล้วที่ฉันต้องทนมองคนอื่นเขารักกัน กี่หน้าหนาวที่ฉันต้องเดินโรแมนติกเพียงลำพัง กี่เพลงรักที่ดองเอาไว้อยากเปิดให้ใครได้ฟัง ปีนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเธอ ในปีนี้ฉันไม่ต้องเหงานั่งมองใครเขาไม่ต้องอิจฉา เพราะฉันมีเธอที่เดินเข้ามา มาฉลองด้วยกันปีนี้ฉันไม่ต้องเหงาไม่ต้องมีเพียงแค่แฟนในฝันขอบคุณนะที่เธอรักฉันและทำให้ปีนี้ไม่ต้องเหงาเหมือนเดิม ต่อจากนี้ฉันไม่ต้องเหงาเพราะในปีนี้มีเราฉลอง กี่เดือนกุมภาที่ไม่เคยมีคนกุมมือ กี่เดือนมีนาที่ไม่ได้เจอคนมีใจ กี่เดือนกันยาที่ไม่มีกันได้พ้นผ่านไป กี่เทศกาลที่ฉันต้องเหงาคนเดียวอย่างนั้น กี่ปีแล้วที่ฉันต้องทนมองคนอื่นเขารักกัน กี่หน้าหนาวที่ฉันต้องเดินโรแมนติกเพียงลำพัง กี่เพลงรักที่ดองเอาไว้อยากเปิดให้ใครได้ฟัง ปีนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเธอ ในปีนี้ฉันไม่ต้องเหงานั่งมองใครเขาไม่ต้องอิจฉา เพราะฉันมีเธอที่เดินเข้ามา มาฉลองด้วยกันปีนี้ฉันไม่ต้องเหงาไม่ต้องมีเพียงแค่แฟนในฝันขอบคุณนะที่เธอรักฉันและทำให้ปีนี้ไม่ต้องเหงาเหมือนเดิม ต่อจากนี้ฉันไม่ต้องเหงาเพราะในปีนี้มีเราฉ
เป็นไงบ้างครับ ฟังเสียงกันไปแล้ว เรียกว่าตัว Fischer เนี่ยก็มี Headroom ที่สูงกว่าพอสมควร รวมไปถึงฟังก์ชัน Limiter เนี่ย ก็ช่วยถนอมหูของคุณได้ ใครที่สนใจครับก็สามารถติดต่อที่ CT Music ได้เลยครับ หรือใครที่อยากจะลองก็สามารถเข้ามาลองได้ที่ CT Music เช่นเดียวกัน ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ